สวัสดีค่ะ พบกับครูเน็กนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆอ่านหนังสือมานะมานี บทที่ 17 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
บทที่ 17 แม่ใส่เสื้อสีฟ้า ถือเสื่อและจานใส่มะม่วง มานีเห็นแม่ก็ดีใจ มานีขอเสื่อและปูให้แม่นั่ง โตก็นอนบนเสื่อ แม่วางจานมะม่วงให้มานี มานีกินมะม่วงในจาน แม่ว่ามานีไปทำอะไรมา พ่อรอมานีอยู่นาน มานีว่าเจอชูใจและปิติ เขาเล่าว่าไปภูเขามา ที่ภูเขามีอะไรน่าดูแยะ พ่อว่าถ้าว่างพ่อจะพาไป
ฝากเด็กๆกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ